ขณะที่แจ้งท่านผู้ชมต่อไป เราจะมองว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย ถ้าคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นมันก็มีทั้งข่าวดีข่าวร้ายใช่ไหม
ใช่
แน่นอนครับเราจะได้ประโยชน์มันก็จะต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นบ้าง มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่ที่จะเวนคืน ในท้องที่เขตจตุจักรห้วยขวางวังทองหลางบางกะปิสวนหลวงประเวศบางนา กรุงเทพมหานคร และในส่วนสมุทรปราการก็คืออำเภอบางพลี กับอำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยที่ พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่จะเวนคืน เห็นสมควรให้กำหนดเป็นเขตที่ดินในท้องที่อย่างที่ไล่เลียงไป เพื่อดำเนินการกิจการรถไฟฟ้า ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดสร้างโครงการขนส่งด้วยระบบไฟฟ้า สถานที่จอดรถสำหรับผู้โดยสาร
แล้วก็กิจการอื่นที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการรถไฟฟ้าตามโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงค่ะ
แปลว่ามีพระกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนแล้ว ข่าวดีก็คือมันย่อมมีความคืบหน้าว่าคนในละแวกนั้นจะได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง แต่แน่นอนข่าวร้ายก็คือจะต้องเวนคืนกันขนาดไหนอย่างไร พระกฤษฎีกากำหนดเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับในมาตราสี่ ที่ดินที่จะเวนคืนตามพระกฤษฎีกาฉบับนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินกิจการรถไฟฟ้าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจัดสร้างโครงการขนส่งด้วยระบบรถไฟฟ้า สถานที่จอดรถและกิจการอื่น สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง โดยผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าหน้าที่เวนคืน เขต เป็นต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมฮะอ้าวดูแผนที่แนบท้ายพระกฤษฎีกากากันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
นี่ นะ จุดเริ่มต้นก็คือ จตุจักร นะครับท่านผู้ชมฮะ ให้ท่านผู้ชมนึกภาพดูนะฮะ ว่า นี่คือถนนรัชดาภิเษกถูกไหม นะฮะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยมีรถไฟฟ้าใต้ดินตรงนี้ถูกไหม
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตามถนนรัชดาภิเษก สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรง จะเริ่มต้นก็แนวของใกล้ๆกับสถานีตรงรัชดาภิเษก ตรงตัดกับถนนลาดพร้าวนึกออกนะฮะ
ค่ะ
วิ่งตามถนนลาดพร้าว นะฮะจากรัชดาเนี่ยออกมาวิ่งตามถนนลาดพร้าว ยาวตลอดเลยนะ นั่นก็แปลว่าผ่านโชคชัยสี่ ผ่านจุดต่างๆผ่านโรงพยาบาลเวชธานี นะฮะแล้วก็ไปหักเลี้ยวเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์เนี่ยน้องไร้คงนึกออกนะฮะ
ค่ะ
วิ่งมาตามถนนศรีนครินทร์ซึ่งจะผ่านแยกพระรามเก้าแยกพัฒนาการ แยกอ่อนนุชนะฮะ ยาวตลอดมาจนถึงตรงตัดกับอุดมสุข
อ่า
บางนา
ค่ะ
วัดศรีเอี่ยมเห็นไหมฮะ
วัดศรีเอี่ยม
ตรงนี้จะกินอาณาบริเวณเพิ่มเติมเข้าไปอีกเข้าใจว่าคงจะเกี่ยวข้องกับสถานีหรือจุดจอดรถ แล้ววิ่งต่อมาอีกเนี่ยน้องไบรท์ตามถนนศรีนครินทร์
อ่ามาผ่านโรงพยาบาลศิครินทร์แถวนั้นค่ะ
นะฮะ จนกระทั่งมาถึงโรงเรียนแสงทองพินิจตรงคลองสำโรงเนี่ยนะ
ค่ะ
จะหักเลี้ยวขวา มุ่งหน้าไปถึงจุดสิ้นสุดที่สำโรง
ค่ะ
นึกออกนะฮะ นี่ฮะ นี่คือเส้นทาง ถามว่าแนวเวนคืนเป็นอย่างไรเนี่ยน้องไบรท์ ถ้าตรงจุดนี้ ก็ หนึ่งพันสามร้อย เมตร ยาวออกไป นะฮะสี่ร้อยเมตรสองร้อยห้าสิบเมตรแต่ตามเส้นทาง ท่านผู้ชมนึกดูถนน ถนนทุกวันนี้กี่เมตร ใช้สองร้อยเมตรฮะ
อืม
สองร้อยเมตรจากแนวถนนนั่นเอง นะฮะ นึกภาพดูก็แล้วกันอ้าว นี่คือกฤษฎีกาแต่รายละเอียดเขาคงต้องสำรวจ ลักษณะคือจะกำหนดจุดชัดเจนอีกครั้งหนึ่งต่อไปเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่แนวออกมาให้เห็นแล้วโดยเฉลี่ย ก็คือสองร้อยเมตรตามเส้นทางนี้ ก็คือรัชดา นิดเดียวนะแล้วก็ลาดพร้าว เกือบทั้งเส้นเลย ยกเว้นเฉพาะลาดพร้าวตอนต้นซึ่งมีรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่แล้วถูกไหมน้องใบ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งตามศรีนครินทร์แล้วก็มาเลี้ยวเข้าเส้นนี้ นะฮะตรงเทพารักษ์เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ก่อนจะไปถึงจุดสิ้นสุด อ้าวแจ้งความคืบหน้าเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมทราบกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สำโรง ค่ะ
ก็เป็นโครงการรถไฟฟ้า
สายสีเหลือง
สายสีเหลือง อย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อแก้ปัญหาการจราจรบนถนนลาดพร้าว
ลาดพร้าวบางกะปิสำโรง ค่ะ
ถามว่าโครงสร้างเป็นยังไง เป็นรถไฟฟ้ายกระดับแบบโมโนเรล โมโนเรลนะครับท่านผู้ชมครับ
มีเส้นทางอยู่ทางด้านตะวันออกของกรุงเทพนะคะแล้วก็จะไปสิ้นสุดเส้นทางที่สมุทรปราการค่ะเริ่มต้นอย่างที่คุณคุณผู้ชมคุณสรยุทธ์ไล่เรียงไปเนี่ยนะคะก็คือจากปากทางถนนลาดพร้าวแล้วก็วิ่งไปจนถึงด้านหน้าของถนนของแฮปปี้แลนด์แล้วจากนั้นก็จะวิ่งต่อไปบนถนนศรีนครินทร์จนถึงปลายทางย่านสำโรงสมุทรปราการ
ระยะทาง
สามสิบจุดสี่ กิโลเมตรระยะทางรวมทั้งหมดนะคะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
เดิมทีในรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเคยมีการพิจารณาออกเป็นหลายระบบด้วยกันนะคะก็คือเป็นโครงสร้างใต้ดินแล้วยกระดับหรือจะเป็นรถไฟฟ้าขนาดเบาทั้งสายหรือจะเป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวทั้งสายแต่ที่สุดแล้วจากการเสนอทั้งหมดที่ผ่านมาผลปรากฏออกมาว่าที่จะสร้างเป็นการออกแบบในส่วนของรถไฟฟ้ารางเดี่ยวค่ะ
อืม นั่นแหละครับรถไฟฟ้ารางเดี่ยวนะฮะ โดยที่ศูนย์ซ่อมบำรุง ตามโครงการที่กำหนดเอาไว้มีอยู่สองจุดจุดแรกที่ผมชี้ไปจากแผนที่เมื่อสักครู่สถานีศรีเอี่ยม
ใช่ค่ะ
กับอีกจุดหนึ่ง
สถานีพัฒนาการ
สถานีทั้งหมดจะมีในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองลาดพร้าวบางกะปิสำโรง
ยี่สิบเอ็ด สถานีด้วยกันค่ะ
ซึ่งเป็นสถานียกระดับทั้งหมดนะฮะ อ่ะ ข่าวอย่างนี้บางทีก็ตื่นตาตื่นใจ เห็นอนาคตนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องมีผู้เสียสละ แต่ก็จะได้ค่าชดเชยจากการเวนคืนตามขั้นตอนกระบวนการตามกฎหมายต่อไป ไม่แน่ใจนะครับว่าจำเป็นจริงๆก็อาจจะเวนคืนเผื่อไว้ขนาดไหนอย่างไรเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ก็ต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไป เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ